อ m ม so sorry สอดหน้าไงางอก <c oughs> อักอะดเลือ,อดตาเยอะมากแล้วมึงเป็นไรสดอยากกินหมูดิบ <c oughs> มันยาอ่อน ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบ